สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยครับพี่น้อง วันนี้วันเข้าพรรษานะครับหรือวันวัน เอาไงวันเข้าพรรษาแล้วพี่น้องผมอยากบอกว่าถึง ไก่น้อยพาพี่น้อง เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยมาทำบุญพี่น้อง เราไปซื้อปลาด้วยกันพี่น้องครับซื้อปลาไปปล่อยปลาพี่น้องครับผม น้องมาเบิ้งครับมาถึงร้านแล้วโอ้ผมมีสุยางเลยมีปลาทับทิม
อย่างจ้ะ
โอ้แม่ค้าน่ารักครับผมนะมีทุกอย่างเลย ปลาไหลขายไหนครับ
ตัวที่ห้าจ้ะ
ตัวที่มาเอาสองตัว
ค่ะ
ปลาดุกโอ้ยมันขายตัวอื่นขายไปเลยเอาแต่ปลาไหลดอกเว้ย
เอาสักสามตัวไป เอาหน่อยเขาจะปล่อยสามตัว
บ่ เอาสามตัวกับสามตัวเอา โอ้พี่น้องหลายครับมีแต่ภาพพร้อม เอาอย่างอีกวะ
นกตัวละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้มันกำลังกินอยู่นะนกกำลังกินอู้ของมันยังหลายเลยพี่น้องครับผมมาโต วันนี้บุญบุญงานพี่น้อง
อ่าพี่เกิด
เดี๋ยวเขาได้ของแล้วเขาจะไปปล่อยกันพี่น้องไปเบิ้งลำธารกันพี่น้องครับเนาะ ไปเบิ้งลำธารกันมา มาครับพี่น้องบัดนี้ เรา มาเจอที่ปล่อยแล้วครับมาถึงที่ปล่อยแล้วแค่หน่อยจะพาเขาไปปล่อยครับ สิ่งบุญบุญนี้มอบให้ เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยนะพี่น้องครับเนาะ มีปลาไหลปลาหมอแล้วก็ ชีวิตขมขื่นคือหอยขมพี่น้อง นะครับมาครับ เขาเขาไปปล่อยกันพี่น้องไปเบิ้งครับพี่น้องครับมาครับ เบิ้งพี่น้องมัน ตรงปล่อยเป็นลำธารเป็นคลองพี่น้องโอ้งามครับ บรรยากาศดีพี่น้อง นะครับนี่ที่ที่คือหม่องปล่อยเลยพี่น้อง นะครับโอ้พระเจ้าเฮ็ดดีพี่น้องครับ นะครับเป็นหม่องปล่อยเป็นหยัง คนหลายพี่น้องครับ นะครับปล่อยในลำคลองนะพี่น้องโอ้บรรยากาศเนาะ นี่ครับบรรยากาศสุดยอดพี่น้อง ตรงนี้นะครับพี่น้องสุดยอดเลย นี่ครับหมอมันจะได้บุญกันพี่น้องโอ้หมู่คนก็มีงัวครับ บรรยากาศดีครับอ่าเดี๋ยวเขาไปปล่อยกันพี่น้องมาบัดนี้ เราเข้าไปปล่อยกันนะครับพี่น้อง พอเขาเข้ามา ถึงหม่องปล่อยพี่น้องมันโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ นี่คือหม่องปล่อยครับพี่น้องครับ ครับเป็นแม่น้ำลำธารครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องครับ นี่ครับหม่องปล่อยให้เบิ่งกันชัดเลย นี่ครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ ปล่อยน้ำนี่นะครับพี่น้อง ไหลไปน้ำคลองครับพี่น้อง นี่นะครับคลองไปคงไปพูดครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเข้าไปปล่อยกัน นะครับพี่น้องครับ พุ่นนะครับคงไปพุ่นนะครับ นะครับ โค้งไปพู้พี่น้องครับโอ้สุดยอดครับ นะครับ พี่นะครับโค้งออกมาพี่แล้วพี่น้องนะครับ มันเป็นคลองออกไปพี่น้องสุดยอดนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยพี่น้อง มาเข้ามามาปล่อยกันพี่น้องมัน บรรยากาศดีสุดยอดเลยพี่น้อง ขอให้บุญนี้ถึง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ นี่ครับอืม เอาวันนี้เขาจะทอดผ้าปล่อยปลาไหลก่อนพี่น้อง นะครับอือหือปลาไหลพี่น้องครับ เดี๋ยวลงไปปล่อยน้ำกันนะครับพี่น้องครับ
ไม่ยอมไปเนี่ย อ่ายังมาเกาะอยู่เนี่ยเนี่ยมาทำตัวนี้นะคะ
ไปปล่อยปลาต่อพี่น้อง โอ้ผมคืน หอยที่ได้หน่อยครับ บรรยากาศปล่อยแล้วพี่น้องมาเนี่ยโอ้ ชื่นมื่นครับน้ำสวย เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ นี่ครับจังได้บุญแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับ โค้งไปน้ำลำธารพี่น้อง ให้เบิ่งเพิ่นมาทำบุญเพิ่นสิปล่อยนกครับพี่น้องครับ รอเบิ่ง นั่นไปแล้วครับมันจะเป็น คล้ายๆนกเขาครับพี่น้องครับ มันนี้เป็นมือทำบุญคนทำบุญหลายพี่น้อง ไปตรงนู้นแหละครับผมในลำคลองหมดแล้วครับ สุดท้ายขอให้ เอฟ ซี ผม โชคดีสุขสุขคนที่เห็นคลิปนี้ครับขอให้อยู่แดงมีดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อครับเด้อครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม โอ้บรรยากาศดีครับน้ำสวยงาม นะครับโอ้ครับปล่อยมานี่ได้บุญแน่นอนเลยพี่น้องครับ ชูชู